สวัสดีค่ะนะคะ วันนี้นะคะพี่มณฑาก็มานี่เลยค่ะทุกคนค่ะ มาทำ เสื้อผ้าลูกไม้นะคะ ซึ่งเป็นงานบวชนะคะ เป็นผ้าลูกไม้แบบนี้นะคะ ทุกคนแล้วเดี๋ยวเรามาดูนะคะ ขั้นตอนการเย็บกันนะคะต้องขอบคุณเพื่อนๆมากๆนะคะ ที่เข้ามารับชมนะคะ จน เริ่มกันเลยค่ะทุกคนค่ะ เริ่มกันเลยนะคะ วันนี้ไลฟ์2จอเลยนะคะทุกคน <laughs> ขอบคุณเพื่อนๆมากๆนะคะมองตรงนั้นก็ดีนะมันเห็นเนาะ มองตรงนั้นก็ดี เดี๋ยวเรามาเริ่มทำตัวนี้กันเลยนะคะ ไปกันเลย กลิ้งก่อน เอาแพทเทิร์นหาย จะกลิ้งก่อนแต่แพทเทิร์นหาย เหลือแต่เบอร์ L เหลือแต่เบอร์ L เหลือแต่ L L จ้า ผ้าน่ะเนื้อดีเกินราคามากๆ ดูก่อนค่ะ เสื้อผ้าไหมตัวนั้นจัดโปรนะคะ น้องขา390 บาท 390 บาท อัดผ้ากาวเรียบร้อยนะคะ เป็นงานลดราคา เพราะฉะนั้นถ้าซื้อราคาเต็มจะ690นะคะ เป็นเรื่องธรรมดา อัดผ้ากาวเรียบร้อยด้วยนะ สีก็สวยค่ะ เป็นสีโรสโกล นี่เห็นไหมคะ จะทำอย่างนี้ กลิ้ง ใส่ได้ไหมใส่ได้นะตัวเอง ผ้าดีมากนะพี่เพิ่งเจอไง จริงๆมันมีตั้งแต่เบอร์ M จนถึง36แล้วก็ขายเซลล์จนหมดจนมาเหลือแต่ S ไปรื้อบ้านเจออีก30เจออีก30ตัว คือเลยเอามาขาย ได้เอามาขายตัวละ200รักแท้อะไรนะนั่นน่ะสวัสดีคุณมณฑารักแท้ในป่ามัน อีอีรักแท้ใน
เอวไม่
อ๋อช่องรองของเรื่องเล่าธนพรเรื่องเล่า รักแท้อะไรนะตัวเองว่า
เอวไม่ต่ำ
ไม่สูงไม่ต่ำเอวสะดือเอวคนทำงาน มันไม่ได้ต่ำจนแบบใต้สะดือไม่ได้ไม่ใช่ค่ะมันสะดือพอดีอ่ะมันคนทำงานอ่ะเอวคนทำงานสมัยก่อนอ่ะ ช่องรองธนาพรเรื่องเล่า ธนาพรเรื่องเล่า ธนาพรเรื่องเล่าเนาะ เดี๋ยวนะพี่คุณพาจดไว้ก่อน พี่พาจดไว้ก่อนนะคะ ธนาพรเรื่องเล่า อันนี้ก็ไม่ติดอีกเนาะ ทำงานไปด้วย ธนาพร เดี๋ยวจดผิด ธนาพร เรื่องเล่า พี่มณฑาชอบเข้าไปฟังนะ มาร้านแล้วเหรอคะน้องยุวดีที่รักมาแล้วค่ะ มาแล้วค่ะมาแล้วค่ะเร่งงานให้เขาแป๊บหนึ่งเมื่อคืนตัดให้เสร็จเลย2ตัวแล้วว่า วันนี้จะเอาให้เสร็จ แต่งานนี้มันไม่ได้เหมือนงานอื่นนะคะมันต้องกลิ้งนะคะ ต้องกลิ้ง แล้วก็ข้างหลังเนี่ยต้องแบบ ตรงนี้ต้องโค้ง แบบข้างหลังเนี่ย มันจะโป๊ข้างบนนะก็เลยจะต้องโค้งลงมานิดหนึ่ง แต่ไม่ลึกมากไม่เห็นเนื้อเกินไป ไม่ตรงนะโค้งเล็กๆ เราก็ต้องกิ้งอีก กิ้งไว้แต่ยังไม่ตัดนะคะไว้เอาไป เดี๋ยวไปกลิ้งคู่กันกับผ้าลูกไม้อีกรอบ แบบนี้เลยกดค่ะ ออกไปแล้ว นี่ อันนี้จะทำตรงนี้ แล้วเดี๋ยวจะมีผ้านะคะ มาดาม และผ้าที่ดามนะ พี่มณฑาจะเอาตรงนี้แหละ อันนี้ดามตรงนี้พอดี แต่ก็ตัดตรงนี้ อันนี้ทำไมยาวอยู่ใช่ไหมคะ เราเอาแต่ท่อนเสื้อไง เราไม่เอาท่อนยาว เนี่ย เสร็จแล้วเราต้องกลิ้งตรงนี้ด้วย กลิ้งตรงนี้ด้วยนะคะ ยากนะ ผ้าลูกไม้ทำยากนะคะ เรื่องทาจะเย็บติดไปเลยนะ ผ้าลูกไม้เนี่ยกับผ้ากับตัวเสื้อนะ ตัวนี้พี่มณฑาอัดผ้ากาวด้วย เพราะว่าไม่อัดผ้ากาวไม่ได้ ไม่อัดผ้ากาวไม่ได้นะคะ อันนี้ล่ะ อันนี้เดี๋ยวเราไปรีดอีกทีหนึ่ง ทีนี้ก็เอาตัวนี้มาด้วยค่ะ ตัวชิ้นหลังเนาะ มันมีชิ้นหลังชิ้นหน้านะ อย่าเผลอนะคะ เผลอเอาชิ้นหลังมาติด เอาชิ้นหน้ามาตัดเสร็จแล้วชิ้นหลังนี่ร้องไห้เลยนะ เพราะว่าชิ้นหน้ากับชิ้นหลังมันไม่ได้เหมือนกันเนาะ ความกว้างความใหญ่ หัวไหล่หัวบ่าอะไรมันก็ไม่เหมือนกันสักอย่างหนึ่ง ทุกคนจะสังเกตอะไรไหมที่พี่มณฑาทำเนี่ย <laughs> พี่มณฑาจะทำไปด้วย เนี่ยค่ะ อันนี้มันจะพอดีกัน แต่ว่าอันนี้ต้องเหลื่อมขึ้นมา จริงๆแล้วตรงนี้เราไม่ได้ใช้ไง พี่มณฑาก็เลยทำแบบนี้ มันไม่ได้ใช้อ่ะ มันก็เลยตัดให้มันแหว่งแหว่งลงไป ต้องจำให้ได้ด้วย แบบนี้นะ ก็วางให้มันเข้ากัน ไม่ต่ำเกินไป ก็ใช้เข็มหมุดตัวเดิมนี่นะคะ ยกขึ้นมา เพราะข้างล่างนั้นมันไม่ได้ต้องแล้ว เพื่อนค่ะจะใช้แค่ตรงเนี้ย ข้างล่างนี้ไม่ต้องแล้ว ตรงเนี้ยค่ะ เราจะกิ้งแค่ตรงเนี้ยนิดหนึ่งเนี่ย ที่ตรงนี้แหละ แล้วที่กิ้งเราอยู่ไหนแล้วอะ ที่กิ้งเราหายอยู่ในนี้แล้ว ออกมาแล้ว ออกมาเลย เพื่อนค่ะต้องการจะกลิ้งแค่ตรงนี้นะ เพราะว่าตรงอื่นมันมีรอยของ ชิ้นผ้าซับอยู่แล้วเนาะ อันนี้เราต้องการกลิ้งตรงนี้ที่มันไม่มีรอยผ้าซับ อย่างเดียว ตัวนี้เป็นคอเต่านะคะทุกคน เป็นคอเต่าเนาะ ตรงนี้ด้วย ตรงนี้ผ่าก่อน คือชิ้นหลังนี้มันต้องผ่าตลอดอยู่แล้ว มันต้องใส่ซิป แล้วก็อันนี้ก็หยิบขึ้นมา เสร็จนะ แค่นี้เลย แค่นี้เลยนะคะ สิ่งที่ต้องการ แค่นั้นแหละ เราก็ถอดเลยค่ะคุณ ได้จ้า เดี๋ยวยกให้ดู เดี๋ยวจะทำตัวนี้ตัวเดียวก่อนนะ มัน3ตัวทั้งหมด เดี๋ยวเอาตัวนี้ให้เสร็จเลย เอาตัวนี้ให้เสร็จก่อน ทำทีละตัว จะตัดมาครบ ชิ้นหลังก็ไม่ได้เท่าไหร่นะ ชิ้นหน้ามันก็ยากกว่าดิ ชิ้นหลังเนาะ อันนี้วางไปก่อนนะคะ ทีนี้ชิ้นหลัง เดี๋ยวต้องอัดผ้ากาวใหม่เพิ่ม ชิ้นหลัง เท่านี้ ต้องตัดนะคะ ที่เรากิ้งเอาไว้อะ เพราะว่าใช้ซับแค่ครึ่งหลัง เสร็จแล้ว เสร็จแล้วนะคะ เราก็เย็บแบบนี้ค่ะ ตรงนี้ก็ตัดนิดนึงนะ บางหน่อย